สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเกือบติดตม.สิงคโปร์ ก็คือว่า เอ่อ เมื่อก่อนนะคะ ตอนหนูอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไปเที่ยวสิงคโปร์ พอดีว่าแฟนไปทำธุระ เราก็ไปด้วย ลูกก็ตัวเล็กอะค่ะ ลูกไม่ถึงหนึ่งขวบ ก็ต้องเอาไปด้วย พ่อเขาเป็นห่วง ทีนี้ไปสิงคโปร์ หลายรอบ หลายรอบค่ะ ปีหนึ่งหกครั้ง แล้วทีนี้ไป เอ่อ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกเราร้องไห้ เด็กตัวเล็กค่ะ เขาเหนื่อย เขานั่งเครื่องบินไปแล้วเขาเหนื่อย เขาหิวแบบเด็กมันล้าอะเนาะ แล้วทีนี้ไปเจอตม.ผู้หญิง ทรงไม่หมวย น่าจะเป็น ลูกครึ่งฟิลิปปินส์หรือเปล่า ฟิลิปปินส์เชื้อสาย เอ่อ ไม่ใช่ คนสิงคโปร์เชื้อสายฟิลิปปินส์ ทรงแล้วนะคะ ถ้าไม่ผิดนะ แต่เป็นผู้หญิง แล้วทีนี้ลูกเขาพูดเหมือนเขาจะพูดดีอะ แล้วทีนี้ อ่า พอแฟนเราบอกว่าเป็นคนอเมริกา เขายิ้มแย้มแจ่มใส แต่เขาเห็นว่าเราเป็นคนไทย เขาแบบ หน้าแปลกๆอะ เราก็สัมผัสได้อะเนาะ หน้าเขาดูแบบ แปลกๆ เหมือนไม่ต้อนรับ แล้วทีนี้ลูกเราร้องไห้ค่ะ ลูกเราร้องไห้ เขาก็เลย ให้คนอะมาเอาเราไปเลยอะ บอกว่า อืม ไปตรงนู้น แฟนเราอะเขาให้ผ่าน แต่เราอะ ไปตรงนู้น อุ้มลูกตัวเล็กอะ แล้วทีนี้มีผู้ชาย เอ่อ พาเราไป คือตอนที่ผู้หญิงบอกว่าไปตรงนู้นคือ เขา ไม่เอาอะไรแล้ว เขาไม่สน ฉันไม่สนใจเธอแล้ว เธอไปเลย อะไรประมาณนั้น เขาจะไม่พูดอะไรแล้ว เราเห็นหน้าเขาได้ว่าเขา ไม่รับอะไรแล้ว แล้วทีนี้ เอ่อ พอเรามีผู้ชายพาเราไปตรง ไปตรง อ่า ที่กักตัวเนาะ มันยังไม่ เขายังไม่เอาเราเข้าห้องหรอก มันอยู่ข้างหน้า มันจะมีผู้ชายเนี่ยกับคอมพิวเตอร์ เขาก็ถามว่า เอ้า ทำไมเธอมาที่นี่ ทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้ เอ่อ หนูก็บอกว่า เออ ไม่รู้ค่ะ พอดีว่าเขาให้มา นี่เขาก็ถาม เอ่อ เธออะมากับใคร หนูก็บอกว่ามากับแฟน แต่ว่าแฟน แฟนฉันอะผ่านไปแล้ว แล้วเขาบอกว่าพักที่ไหน หนูบอกว่าเช่า เช่าอยู่ภาษาอังกฤษก็งูปลาปลา แต่ว่า พูดถูกอะ ถูก ถูก เช่าอยู่ เอ่อ แล้วทีนี้ เขาก็ตึ๊ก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  แล้วก็บอกว่า เออ ผ่านไปเลย ผู้ชายคนนั้นเป็นทรงตี๋ๆ น่าจะสิงคโปร์แหละ สิงคโปร์แท้เลยแหละ แต่ว่าเจ๊นั่นน่ะ น่าจะไม่ใช่ น่าจะมีเชื้อ เชื้อสายอะ แล้วทีนี้ ผ่านเข้าไปเนาะ เออ ก็สวยงามปกติ สิงคโปร์สวยงามปกติ แล้วทีนี้ เอ่อ ไปตรงที่เขากินข้าวมันไก่กันอะ ที่ว่าข้าวมันไก่ดังๆต่อแถวยาวๆ เราก็ไปนั่งกิน แล้วทีนี้มันจะมีคู่สามี สามีภรรยาฟิลิปปินส์ ทีนี้เขามานั่งใกล้ๆเรา เขามานั่งใกล้ๆเรา แล้วทีนี้เขาก็ เอ่อ ทักทาย ทักทายแฟนเรา ทักทายครอบครัวเรา พอเขารู้ว่าแฟนเราเป็นคนอเมริกา เขายิ้มแย้มแจ่มใส เขาบอก โอ้ เป็นดินแดนในฝันที่ฉันอยากไป เป็นความฝันของฉันเลย พอแฟนแนะนำแล้วว่า อ๋อ เอ่อ นี่ภรรยาฉันเป็นคนไทย หน้าเขาเปลี่ยน หน้าเขาเปลี่ยนอะเหมือนมีอคติอะ ไม่เข้าใจ แต่ว่าเขาก็คุยกับแฟนเราอย่างเดียวเลย เขาไม่ได้สนใจเราเลย เขาไม่คิดที่จะเหลียวมองเลย ใช่ เขาก็พูดเรื่องอเมริกานั่นนี่นี่นั่นเลย อืมเขามีอคติหรือเปล่าอะเขามีอคติกับเราใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ไม่สนใจเธออยู่แล้ว เธอไม่สนใจฉัน ฉันก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้เธอ อะไรประมาณนั้น อันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะคะ มันรู้สึกเหมือนเขามีอคติกับเราอยู่แล้วไง แล้วก็ถ้าแบบว่ามีเรื่องอะไรนิดหน่อยเนี่ย เนี่ยส่วนตัวลูกร้องไห้ เด็กอะตัวเล็กยังไม่ถึงปีอะเขาร้องไห้ ส่งเข้าไปเลย เกือบเข้าห้องดำ <laughs> คือยังไงอะถ้าเราได้ถูกส่งตัวกลับมาก็จะเสียใจอยู่นะ แต่อันนี้ดีพี่ผู้ชายที่แกอยู่ข้างหน้าห้องดำอะ อยู่ข้างหน้านั่นอะแกให้ผ่าน เพราะเขาก็คงรู้อะเนาะว่ามันอะไร คนคนนี้มันอะไร แล้วเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่า เอ่อ พี่ผู้หญิงคนนั้นส่งคนมาง่ายหรือเปล่า อืม อย่างนี้มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ